ROV ครบรอบ เจ็ด ปี แต่ทำไมเกมรู้สึกเงียบขึ้น ทุกคนยังจำภาพเหล่านี้ได้หรือไม่นะคะ ภาพเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ผู้พัฒนาเกมนะคะ ออกมาถามพวกเราว่าอยากได้หรือไม่อยู่ในช่วงช่วงหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นการพัฒนาระบบต่างๆนะคะ รวมถึงล็อบบี้การลง rank เลือกตัวด้วย แต่ก็ดูเหมือนว่าโปรเจกต์นี้นะคะ จะไม่ถูกสานต่อเพราะว่าไม่เห็นเลย ถ้าให้พูดกันตามตรงมันก็เหมือนว่า ROV ของเราอะแม่โดนปล่อยทิ้ง ถามว่าฮีโร่ต่างๆ หรือว่า skin ก็ยังมีไหม ก็ยังมีค่ะ ยกตัวอย่างเช่นหมิงชีหยินนะคะ support ตัวต่อไป แต่ทว่าฮีโร่แล้วก็ skin ต่างๆนะคะ ส่วนมากจะไป collab กับ HOK นะคะ ซึ่งเป็นต้นฉบับของเกม ROV นั่นเองค่ะ แล้วก็ map ต่างๆที่เปลี่ยนไปนะคะ ในอนาคตก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อย่างที่หญิงเอามาให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งจะปรับแน่นอนเข้า ROV แต่ไม่รู้ว่าเดือนไหนเช่นกันค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นครบรอบ เจ็ด ปี ROV ก็จะปรับตามต้นฉบับหรือเปล่า ซึ่งโดยส่วนตัวถามว่าหญิงชอบ map ใหม่ไหมก็บอกเลยว่า ก็ชอบค่ะ รู้สึกว่าชอบอะไรใหม่ ๆ เหมือนกัน เพราะว่ามันก็ยังเค้าโครงเป็น ROV เหมือนเดิม เพียงแต่ในอนาคตนะคะ หญิงก็คาดว่าคาดเดาฮีโร่เลยนะ จะไปทางจีนจ๋าอย่างแน่นอน เพราะว่าผู้ออกแบบ skin หรือว่าออกแบบฮีโร่ให้กับ ROV นะคะ ได้หมดสัญญาจ้างลงไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญา แต่ทว่าอันนี้เป็นการคาดเดานะคะ แล้วทุกคนคิดว่า ROV ในอนาคตจะไปทางแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ